อ่าดูต่อครับ คือไปตัดผมเนี่ย ทรงเดียวกัน ไปสามร้าน ก็สามแบบ นะไปสามร้านก็สามแบบ คือสไตล์ของแต่ละร้าน เขาไม่เหมือนกัน บางร้าน คิดง่ายๆบางร้าน ออกสไตล์ชอบบอกว่าตัวเองเป็นวินเทจ กันเข้าไปลึกๆก็มีนั่นก็คือสไตล์ของเขา แต่ตอนนี้ ผมจะ มาอธิบายเรื่อง การทำขาวนวลกลืน ตีนผม หรือ ที่เรียกว่า กรอบผมด้านล่างเนี่ยฮะกรอบผมนะช่วงไหนที่ทำเป็นขาวนวลกลืน ช่วงไหนนวลกลืนเฉยๆก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าทรงนั้น มัน เฟด กว้างหรือสูงแค่ไหน ถ้าเฟดต่ำๆ ทำขาวนวลกลืนได้เฉพาะบางจุดก็ทำเฉพาะบางจุด ถ้าจุดไหนทำยากก็ทำเป็น นวลกลืนเฉยๆก็ได้ อย่างเช่น ลองทรงต่ำ นะลองทรงต่ำ ถ้าเขาสั่งจอน เขาไม่ถ้าเขาสั่งเป็นจอน ขาวก็ต้องทำขาวขึ้นมานะขาวนวลกลืนขึ้นมาจนถึงกรอบทรง ที่จะพูดวันนี้ก็คือ ส่วนของหลังหูมาหาท้ายทอยส่วนเนี้ย ถ้าช่วงเฟดมันแคบ จะทำขาวนวลกลืนช่วงนี้มันทำยาก ช่วงนี้ให้ทำเป็น นวลกลืนเฉยๆก็ได้ ค่อยมาทำขาวนวลกลืนช่วงท้ายทอย ช่วงต้นคอ นะครับ นะเวลาดูคลิปของอาจารย์นู่นนี่นั่นช่างคนนั้นคนนี้ ดูให้ละเอียด สังเกตให้ดี ดูเยอะๆดูบ่อยๆ สังเกตมากๆแต่ละคนแต่ละท่านเขามีเทคนิคต่างกัน การที่เราดู ร้อยครู ร้อยอาจารย์เป็นสิ่งที่ดีแล้วเอามาประมวล เป็นสไตล์ของตัวเอง โอเคนะครับ ดูบ่อยๆฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่ง สวัสดีครับ